เฉพาะในประเทศไทยนั้นมีการศึกษาภาษาบาลีในวัดมาช้านานและยังมีเปิดสอนในลักษณะหลักสูตรเร่งรัดที่มหาวิทยาลัยสงฆ์ทั้งสองแห่งคือมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยและมหามกุฏราชวิทยาลัย โดยเฉพาะที่มหามกุฏราชวิทยาลัยนั้นได้ดำเนินการเรียนการสอนภาษาบาลีให้บรรดาแม่ชีซึ่งแบ่งเป็น9ชั้นเรียกว่าบส 1-9 มาเป็นเวลาช้านาน และปัจจุบันนี้ก็มีแม่ชีสำเร็จการศึกษาปริญญา9ตามระบบนี้เพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆด้วยมีโรงเรียนสอนภาษาบาลีให้กับภิกษุสามเณรทั่วประเทศไทยเป็นโรงเรียนพระปริยัติธรรม นอกจากนี้ในปัจจุบันสถาบันทดสอบการศึกษาแห่งชาติยังจัดสอบข้อสอบความถนัดทางด้านภาษาบาลีแพท 7.6 ด้วย รากศัพท์คำทุกคำในภาษาบาลีมีต้นกำเนิดเดียวกับภาษาปรากฤตในกลุ่มภาษาอินโดอารยันกลางเช่นภาษาปรากฤตของชาวเชน ความสัมพันธ์กับภาษาสันสกฤตยุคก่อนหน้านั้นไม่ชัดเจนและซับซ้อน แต่ทั้งภาษาสันสกฤตและภาษาบาลีต่างได้รับอิทธิพลซึ่งกันและกัน เมื่อเปรียบเทียบกับภาษาสันสกฤตความคล้ายคลึงของทั้งสองภาษาดูจะมากเกินจริงเมื่อเปรียบเทียบกับภาษาในยุคหลัง ซึ่งกลายเป็นภาษาเขียนหลังจากที่ใช้ภาษาสันสกฤตเป็นภาษาในชีวิตประจำวันมาหลายศตวรรษ และได้รับอิทธิพลจากภาษาในอินเดียยุคกลางรวมทั้งการยืมคำระหว่างกัน ภาษาบาลีเมื่อนำมาใช้งานทางศาสนาจะยืมคำจากภาษาท้องถิ่นน้อยกว่าเช่นการยืมคำจากภาษาสิงหลในศรีลังกาภาษาบาลีไม่ได้ใช้บันทึกเอกสารทางศาสนาเท่านั้นแต่มีการใช้งานด้านอื่นด้วยเช่น เขียนตำราแพทย์ด้วยภาษาบาลีแต่ส่วนใหญ่นักวิชาการจะสนใจด้านวรรณคดีและศาสนา การเขียนภาษาบาลีในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชมีการใช้อักษรพราณีเขียนภาษาปรากฤตซึ่งเป็นภาษาที่มีความใกล้เคียงกับภาษาบาลี ในทางประวัติศาสตร์การใช้ภาษาบาลีเพื่อบันทึกคัมภีร์ทางศาสนาครั้งแรกเกิดขึ้นที่ศรีลังกาเมื่อราวพ.ศ. 443 แม้การออกเสียงภาษาบาลีจะใช้หลักการเดียวกันแต่ภาษาบาลีเขียนด้วยอักษรหลายชนิด ในศรีลังกาเขียนด้วยอักษรสิงหลในพม่าใช้อักษรพม่าในไทยและกัมพูชาใช้อักษรขอมเขมรและเปลี่ยนมาใช้อักษรไทยในประเทศไทยเมื่อพ.ศ. 2436 และเคยเขียนด้วยอักษรอริยกะที่ประดิษฐ์ขึ้นเป็นเวลาสั้นๆในลาวและล้านนาเขียนด้วยอักษรธรรมที่พัฒนามาจากอักษรมอญ นอกจากนั้นอักษรเทวนาครีและอักษรมองโกเลียเคยใช้บันทึกภาษาบาลีเช่นกันตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 24 เป็นต้นมา สมาคมบาลีปกรณ์ในยุโรปได้พัฒนาการใช้อักษรละตินเพื่อเขียนภาษาบาลีด้วย ไวยากรณ์ภาษาบาลีเป็นภาษาที่มีวิภัตติปัจจัยตามแบบลักษณะของภาษาในตระกูลอินโดยูโรเปียนคือการนำคำมาประกอบในประโยคจะต้องมีการผันคำโดยอาจจะเติมเสียงต่อท้ายหรือเปลี่ยนรูปคำบ้าง เช่นในภาษาอังกฤษเรามักจะเห็นการเติม s สำหรับคำนามพหูพจน์หรือเติม s สำหรับกริยาอดีตแต่ในภาษาบาลีมีสิ่งที่ต้องพิจารณามากกว่าภาษาอังกฤษอีกหลายอย่าง